เรื่อง เลือดที่เคยสูญเสีย ภิกษุทั้งหลาย สงสารนี้กำหนดที่สุดเบื้องต้นเบื้องปลายไม่ได้ เมื่อเหล่าสัตว์ผู้มีอวิชชาเป็นเครื่องกั้น มีตัณหาเป็นเครื่องผูก ท่องเที่ยวไปมาอยู่ ที่สุดเบื้องต้นย่อมไม่ปรากฏ เธอทั้งหลายจะสำคัญความข้อนั้นเป็นไฉน โลหิตที่หลั่งไหลออกของพวกเธอผู้ท่องเที่ยวไปมา ซึ่งถูกตัดศีรษะโดยกาลนานนี้ กับน้ำในมหาสมุทรทั้งสี่สิ่งไหนจะมากกว่ากัน ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้าพระองค์ทั้งหลายย่อมทราบธรรม ตามที่พระผู้มีพระภาคทรงแสดงแล้วว่า โลหิตที่หลั่งไหลออกของพวกข้าพระองค์ ผู้ท่องเที่ยวไปมา ซึ่งถูกตัดศีรษะ ตลอดกาลนานนี้แหละมากกว่า ส่วนน้ำในมหาสมุทรทั้งสี่ไม่มากกว่าเลย ดังนี้ ภิกษุทั้งหลาย สาธุสาธุ พวกเธอทราบธรรมที่เราแสดงแล้วอย่างนี้ ถูกแล้ว โลหิตที่หลั่งไหลออกของพวกเธอ ผู้ท่องเที่ยวไปมา ซึ่งถูกตัดศีรษะ โดยกาลนานนี้แหละมากกว่า ส่วนน้ำในมหาสมุทรทั้งสี่ไม่มากกว่าเลย เมื่อเธอทั้งหลายเกิดเป็นโค ซึ่งถูกตัดศีรษะตลอดกาลนาน โลหิตที่หลั่งไหลออก นั้นแหละมากกว่า ส่วนน้ำในมหาสมุทรทั้งสี่ไม่มากกว่าเลย เมื่อเธอทั้งหลายเกิดเป็นกระบือ เกิดเป็นแกะ เกิดเป็นแพะ เกิดเป็นเนื้อ เกิดเป็นสุกร เกิดเป็นไก่ ซึ่งถูกตัดศีรษะตลอดกาลนาน โลหิตที่หลั่งไหลออกนั้นแหละมากกว่า ส่วนน้ำในมหาสมุทรทั้งสี่ไม่มากกว่าเลย เมื่อเธอทั้งหลาย ถูกจับตัดศีรษะ โดยข้อหาว่า เป็นโจรฆ่าชาวบ้าน ถูกจับตัดศีรษะโดยข้อหาว่าเป็นโจรคิดปล้น ถูกจับตัดศีรษะโดยข้อหาว่า เป็นโจรประพฤติผิดภรรยาของผู้อื่น ตลอดกาลนาน โลหิตที่หลั่งไหลออกนั้นแหละมากกว่า ส่วนน้ำในมหาสมุทรทั้งสี่ไม่มากกว่าเลย ข้อนั้นเพราะเหตุไรเล่า เพราะเหตุว่า สงสารนี้กำหนดที่สุดเบื้องต้นเบื้องปลายไม่ได้ เมื่อเหล่าสัตว์ผู้มีอวิชชาเป็นเครื่องกั้น มีตัณหาเป็นเครื่องผูก ท่องเที่ยวไปมาอยู่ที่สุดเบื้องต้นย่อมไม่ปรากฏ สัตว์เหล่านั้นได้เสวยทุกข์ ความเผ็ดร้อน ความพินาศ ได้เพิ่มพูนปัตตภีที่เป็นป่าช้าตลอดกาลนานเหมือนฉะนั้น ภิกษุทั้งหลาย ด้วยเหตุเพียงเท่านี้ก็พอแล้วเพื่อจะเบื่อหน่ายในสังขารทั้งปวง พอแล้วเพื่อจะคลายกำหนัด พอแล้วเพื่อจะหลุดพ้นดังนี้